ค่ะ ถ้าความจริงยังไม่ปรากฏ ไม่มีการชำระความจริงชำระประวัติศาสตร์ ขั้นตอนต่อไปมันเกิดไม่ได้ คุณจะไปถามหาความเป็นธรรม เอาคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เพื่อนำไปสู่ความสมานฉันท์ยังไง ถ้าคุณยังตกลงกันไม่ได้เลยว่าตกลงใครฆ่าฆ่าใคร ฆ่าเพราะอะไรใครสั่งถูกไหมคะ ความจริงตรงนี้ต้องปรากฏก่อน แล้วการที่เรามาแชร์ข้อมูลต่างๆกันเนี่ยก็เป็นแค่ขั้นต้น ในหลาย ๆ ประเทศที่เขาประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูประเทศจากประวัติศาสตร์ที่นองเลือดเช่นรวันดา เช่นเซาท์แอฟริกาที่เขามีนโยบายอพาร์ไทด์แบ่งแยกสีผิวแล้วฆ่ากันเละเทะไปหมดเนี่ยนะคะ มีกระบวนการที่รัฐร่วมมือกับองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือในสังคมทำกระบวนการค้นหาความจริง จริง ๆ เป้าหมายสูงสุดอาจจะบรรลุไปแล้วนะคะ ก็คือจากแฮชแท็กตามหาความจริง เพราะว่าเราคิดว่าปรากฏการณ์นี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะบอกว่านี่คือความสำเร็จของแคมเปญของคณะก้าวหน้า นี่คือความสำเร็จของประชาชนคนไทย นับล้านคนที่ถูกจุดความสนใจขึ้นมา แล้วไปสืบค้นและแลกเปลี่ยนข้อมูลความจริง และได้ทำให้หน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมไปแล้วจากประเทศไทยกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง และเราก็ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าจะไม่มีอะไรขัดต่อกฎหมาย การไปฉายเลเซอร์และโปรเจคเตอร์ทำก่อนเคอร์ฟิวแน่นอน ก็จะเห็นว่าในภาพยังมีคนสัญจรไปมาบนท้องถนนนะคะ ไม่ใช่ภาพของถนนที่ไม่มีคน ไม่มีทีมงานคนไหนถูกจับกุมจากการละเมิดเคอร์ฟิวนะคะ ไม่ได้ก่อให้เกิดเสียงที่จะไปรบกวนใครในยามวิกาล แสงไม่ได้ฉายเข้าบ้านเข้าหน้าต่างใคร เป็นฉายเข้ากำแพง ทึบที่ไม่มีใครอยู่อาศัย ไม่ได้ทำให้เกิดการรบกวนใด ๆ อย่างแน่นอน ไม่ได้ทำให้รถติด ไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายต่อพื้นผิวของอาคารที่ฉายไป เพราะฉะนั้น จึงไม่มีข้อกฎหมายใดที่จะสามารถเอาผิดเรา ตอนนี้แม้แต่รองนายกวิษณุ รองนายกประวิตรหรือตำรวจเอง ก็ยังไม่มีใครหาได้ว่าจะผิดอย่างไร เพราะฉะนั้นก็บอกไปยังผู้มีอำนาจนะคะ ถ้าจะแจ้งข้อหา ถ้าจะเอาผิด เราเชื่อว่าท่านก็คงทำได้ แต่ท่านพิจารณาเถอะค่ะว่า การเอาผิดเรา มันปกปิดความจริงที่ถูกเปิดขึ้นมาแล้วได้หรือไม่หมู่แบบนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเพราะอะไร ก็เหมือนการรัฐประหารนะคะ พอทำแล้วมันไม่ผิด รัฐประหารเกิดขึ้น 13 ครั้งในประเทศไทยได้ เพราะอะไร เพราะว่าคนทำทำแล้วไม่ผิด ไม่มีใครต้องรับโทษ ทั้งที่เป็นโทษที่ตามกฎหมายไทยเนี่ย โทษขั้นไหนคะ ประหารชีวิต การสังหารประชาชนนับร้อยศพ กลางเมืองมีพยานหลักฐานชัดเจน มีภาพจากสื่อทั้งในและต่างประเทศ ไม่ได้พูดถึงแค่ 53 นะคะ 35 6 ตุลา 14 ตุลา แม้กระทั่งเหตุการณ์ 14 ตุลาที่คนตายถูกยกย่องเป็นวีรชน มีสักคนไหม ที่ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคนที่ฆ่า ไม่มี และถ้าตราบใดที่มันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ การฆ่าจะเกิดขึ้นอีก เพราะคนฆ่าไม่ต้องรับผิดชอบ นั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่คืนความเป็นธรรม